ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ กำลังเอา TC 12 นิ้ว2x2 นะครับ TC 212 นะครับนี่ครับ เอามา ลงเข้าร้านนะครับกำลังผลิตออกจากลายผลิตมาใหม่มันหมาดเลยนะครับออกจากลายผลิตมามันหมาดนะครับกำลังเอาเข้ามาร้านนะครับนี่ครับ สวยงามนางฟ้าครับนี่ครับรายละเอียดดีเสียงดีนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับแล้วก็มี BV18 Techcom อีกเยอะแยะเลยนะครับ กำลังลงนะครับ กำลังลงนะครับที่ร้านนะครับนี่ครับ ยังเยอะอยู่นะครับอยู่บนรถก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ตัว BV ก็เป็นตัวฝาหลังสลักหลังแล้วก็สลักข้างนะครับ นี่ครับก็เยอะแยะครับ ก็ทักทายเข้ามาครับสนใจก็ทักทายเข้ามาครับ 0932093195 นะครับร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เนี่ยครับ ครับสวัสดีครับ